จ่ายค่าไฟอย่างไรให้ได้เงินคืนคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาที่คำว่าร้านค้าด้านล่าง และกดคำว่าค่าน้ำค่าไฟ กดยอมรับ กดซื้อสินค้า กดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ใส่เลข 12 หลักกันผู้ใช้ไฟฟ้า กดถัดไป กด Generate Bill ตรวจสอบที่อยู่ให้เรียบร้อยและจำนวนค่าไฟฟ้านะคะ แล้วก็กด Pay Now จากนั้นเราจะมาใช้ True Money Wallet ในการเป็นส่วนลดนะคะ แล้วคลิกจ่าย True Money Wallet ค่ะ
ท่านใดจ่ายผ่านธนาคารให้กดที่คำว่าดูวิธีชำระทั้งหมด
แล้วก็กดสั่งซื้อ เห็นไหมคะ ค่าไฟนะคะ 242 จากค่าไฟราคา 200 กว่าบาท ได้ส่วนลด 25 เหลืออยู่ที่ 200 กว่าบาทนิดๆนะคะ จากที่เราใช้ส่วนลด True Money Wallet ค่ะ ชำระเงินเสร็จเรียบร้อย ดูคำสั่งสั่งซื้อ ดูคำสั่งสั่งซื้อ กดดูรายละเอียดที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเราสั่งซื้อเราทำการชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อกดชำระเสร็จแล้วให้มาทำการตรวจสอบที่กล่องข้อความด้านล่าง แล้วไปที่กล่องแชท แล้วไปที่ 2C2P United แล้วมากดคำว่ายืนยันสำเร็จ ยืนยันสำเร็จอีกครั้ง เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราทำการจ่ายค่าไฟเรียบร้อยแล้ว
ภายใน 72 ชั่วโมง เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นกลับคืนมาค่ะ